กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนบ่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็ มาอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในป่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ โอ้ เนาะอยู่ในป่าพี่แหละ อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาออกมา อันมีคนแนะนำมาพี่น้องเอ้ย ว่าอัน ครอบครัวหนึ่งนี่เพิ่นทุกข์ยากแล้วก็ตาบอดพร้อม เนาะและ เพื่อนกับอยู่ในบ้านบ่ได้มีดินนำอยู่น้ำหมู่ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่น้ำป่าเพิ่นเด้อพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นก็ แนะนำมาพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็อยู่พี่เป็นนี่เนาะอยู่ เมืองอัตพังสะพังทองพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านสะพังแก้วเมืองอัตสะพังทองเนาะพี่น้อง บ่เตียงอยู่มื้อนี้ฮะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องว่า เป็นจังใดเนาะมันสิคือเพิ่นว่าอยู่บ่พี่น้องโอเคไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องโอเคพี่น้อง ผู้เพื่อนเพิ่นเนาะ อยู่กลางป่ากลางทุ่งนาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย ป่าตะ ย่างเข้ามาก็เลิกเติบเนาะพี่น้อง คือว่าอยู่จังซี่อันนี้ ผู้ใดพี่น้องเพื่อนเพิ่น เนาะ โอ้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีแม่
สบายดีลูก
โดย
โอ้ยโอ้ย
ใช่เนาะคนที่ว่าตาบอด
นี่เด้ลูกสองคนนี่
นี่
โอ
เห็น้หุ่งใกล้ๆลูกเอ้ยไม่ได้เห็นไก่
อืม มานั่งพี่ด้วย
มานั่งลูกหล่ะมาพี่ลูกมาหาไอ้พี่
เฮ้ยลง ลงมาพี่ นั่ง
มาพี่ลูกลงมา
ลงมาลงพี่
บ่เห็นหยังเลยบ่
เอาเห็นกับพ่อนั่งนั่งนี่แหละลูกหล่ะเห็นใกล้ๆ
เมื่อ เห็นอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆเออ
ช้ำเจ้ากับข่อยนี่
เออ
มันแสงตามันบ่บ่ไกล
ชุดแต่อยากไปลูกเอ้ยนั่งลงตะมอบลูกหล่ะ
นั่งลงนั่งลง
อยากมาหาหน่อไม้ก็งุมเอาหาหน่อไม้ก็นั่งกับเจื้อลูกหล่ะแม่
นั่งปินปินหน้ามาหาเพิ่นพี่เออ ปินหน้ามาหาเพิ่นบ่ใจก็ลงมาพี่
นี่นั่งเกิดลงมาลูกหล่ะบ่ใจ
ลงมา
มานั่งพี่ลูก
ลงมานั่งปินหน้ามาใช้เพิ่นพี่
มานั่งใกล้อ้ายพี่
เออ
นี่ลูกนั่งเกิดนี่ลูก
เออ
เออ
เพิ่นเป็นตั้งแต่เกิดบ่
เอาแต่น้อยหัดเกิดขึ้นมาแล้วพอดีเฮียนยางลูกเอ้ย
สามปี สามปีจึงเป็นหมออ้าย
อ๋
เออ
หมอแนนสองปีนี่
อ
สองปีอันนี้หันลูกเอ้ย
หมอน้อง จึงเป็น
เอ้าแต่ว่าตาบอดแจ้งเนาะ
ตาบอดแจ้
สิแม่นนั่นแหละ
อือ
สิแม่นแล้วว่า
แม่นตัว
ก็เพราะแต่ว่าแก้ไขในตัวเองได้ซื่อๆว่า
ลูกเอ้ย
เออ
ซั่นซะไปขี่ไปเหี่ยวได้เท่านั้น
นั่งตะหมอบวะมาเปีย
อ๋อแต่
แนวอื่นน่ะเฮ็ดบ่ได้
เออ
ว่าเดียวไกลนำบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วลูกแดดๆแบบที่ก็บ่ได้แล้วลูกเอ้ย
บ่
เออ
แล้วแล้ว
อันนี้เฮือนบ่นี่
มั่ว
เฮือนแล้วอันนี้ลูก
แม่นแล้ว
ปอ
อยู่ไปสิแล้วอันนั้นหันเฮือนล้านอันนะฮะ
อยู่ไปสิแล้วเฮ็ดได้
เอ
อยู่
แหละ
อ
ไปสิแล้วลูกเอ้ยน้ำก็อาบนั่นนี่ได้ลูกเอ้ย
ตกยาก
อาบน้ำในหั้นบ่
เอ้า
โย่มันบ่มีน้ำ
ใช่นี่นี่แล้วมันบ่มีน้ำเฮ็ดได้ได้ฉะ
โอ้
คัน มันเบิดอะไรกับไปตักผู้แลผู้เตียงหลักนั่นมันไป
ไปตักเทียงพุ่นเทียงพุ่นหาบและแม่นี่ใช่กระถัง
ห้ามห้ามเขาเนี่ย
อืมเป็นหยังคือพากันมาอยู่นี่อยู่อยู่เรือนอยู่ในบ้านบ่มีบ่
เอ้าบ่ได้มีที่ดินเลยลูกล่ะ
บ่มีแล้ว
บ่ได้มีหยังบ่
บ่ได้มีหยังใด
บ่แล้ว
เออ
ขนาดกันน้อยเดียวนี่แหละลูกเอ้ยเท่านี้แล้วบ่ได้กุ้มกินกุ้มอย่างแล้วลูกเอ้ย
น้อยใน นี่ค่านี่ อันนี้ก็สองเจ้าแล้วนี่ทางเมื่อน่ะก็เจ้านึง
อื ม
นาร้านเคยอันนี้
อันร้านเฮือนหลังนั่นและอันของร้านอันข้างนั่น
เฮือนน่ะก็เฮือนร้านเคยอันนั้น
เท่านี้แล้วลูกเอ้ย อึดข้าวคู่ปีเฮ็ดทานกับบ่กุ้ม
โอ
หาได้เตาถ่านก็ได้ค่ะ
้ โดยโดยโดยเฮ็ดทาน
เฮ็ดทานลูกเอ้ย
พอได้ซื้อกินบ่
พอได้ชื่อกินข้าว
เอออีหล่านี่ชื่ออันชื่อหยังนะ
นักตะ
นางตา
นางตะอายุจักปีแล้วเพิ่น
อายุสิบสามลูก
เออคนอ้ายได้ซะ
อันนี้น่ะ ชาวเจ็ด
เจ็ดได้ชื่อหยัง
ใจ
ชื่อใจ
ใจเท่าใจ
โอ้เฒ่า
โดย
เท่าเท่าใจ
ใจ
อืม
เฒ่าใจกับนางตะบ่เห็นเบิดทั้งสอง
โดยบ่เห็นลูกล่ะ
เออ
สิตายแล้วหาเลี้ยงลูกเอ้ยจักสิเฮ็ดนี่ใดแม่ก็ได้
เจ้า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  เอ้ามันสร้างเป็นเนาะ
ช่างเป็นลูกเอ้ยบ่จักลาย
แต่ว่าใกล้ๆหั่นประมาณนี้น่ะเห็น
นี่แหละนี่คือ ลูกกับแม่นี่แหละเห็น
อืมปานเฮากับเจ้าซั่นนี่น่ะเห็น
โดยคันไกลแล้วบ่เห็น
โอ
กันไกลประมาณ
้
แล้วแล้วคันแดดแดดดาดนี่
สิบสิบสิบ สิบเมตรในมั่วแหละ
อืม
ประมาณสิบเมตรในมั่ว
บ่เห็นจากนี่พ่อแต่มั่วคือเจ้าว่าหั่นแหละ
เออ
อ๋อ
โอ้ คันเช้าเมตรในแห้งไก่
สุดแต่อยากไปลูกเอ้ยอันใจซื่อๆตาน่ะบ่เห็นหนักใจน่ะใหญ่
หักไป เออ
ไปหาหน่อไม้ก็งมฮัก
อืม เออ
แนวนั้นแหละลูกเอ้ยหักอยากไป
บ่ให้ไปเนาะยันงมไปถูกงูถูกแงะมันเฮ็ดได้
บ่อยากให้ไปหักไป
อืม
ไป
ไก่เขา
อยากไปใจเด้
เกี่ยวเข้าเฮียเบิด
เกี่ยวข้าวนะบ่เห็นแล้วเฮียแล้วเกี่ยวข้าวชะชายแล้วอยากเกี่ยวอยากเฮ็ดลูกเอ้ย
เฮียน้ำ เก็บน้ำแล้ว แม่แล้วไปเก็บ
แม่นี่แหละเก็บ
อืม
เฮ็ด
มันจะใช่อันพอได้แต่คนพรมันน่ะซั่นซะ
เออ
ผู้ชายน่ะคนพรกันเกี่ยวกับทิมไปเบิดนะ
อืมอืมอืม แต่ยังน้อยเพิ่นเห็นอยู่เนาะ
เออ
แต่น้อยน่ะเห็น
เพราะว่า
ประมาณสามปีน่ะเห็น
เลยชาน
เออ
ปีน่ะ
ตัวนี้หันสองปี
อืม
ตัวเองมาแต่พูดหน้ารับจ้างเลี้ยวเบิ่งพอเอาเมียงทางตาลูกถาม
บ่บ่ได้
บัดสิเป็นนะคือก้นเข็มนี่ได้ลูก
เมียว่าได้เออ
เอ
มันสิ
ในใจตานี่
อ
มันขาวๆขึ้นมาแล้ว
แล้วพ่อจะละว่าเอาไปช้างเหตุกับตาลูกแม่คอยละให้เอาไปช้างอยู่นะคอยบัดมือเขาเป็นเพียงของบ่จัก บัดมาเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเอ้า
อืม
เป็นไปช้างเด้อันนี้มาใหญ่ออกใหญ่ออกคนใหญ่ใหญ่ออก
โอ
มันลอก้เนาะมันลอกสายตา
หลังจากหันมาแล้วบ่เห็นเลยบัดนี้
บ่เห็นหรอก
เลย
มันบ่ได้มีหยังถูกมันบ่อยู่ๆก็
บ่ได้
บ่
เป็น
มี
มีนะ
ลูกเอ้ย
มันเวลาอากาศมันครึ้มนี่มันสิคือตาแมวได้บานน้อยบานใหญ่บานน้อยบานใหญ่ได้ในใจ
ว่าสิล่มสิเล่มก็ได้ มันยมโยยมโยอยู่ว่าสินี่
อ๋อ
อยู่ในตาแก้วนี่ลูกเอ้ยมันอัด
เจ้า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 
จะเห็นที่ใดค่ะ
โอ้ยเนาะ ครั้งแรกเพิ่นคือว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดบ่แม่นอีก
บ่แม่นลูกเอ้ย
บ่แม่น
ใหญ่มาแล้วจึงเป็น
ใหญ่ก็เป็นสิแหละเห็นบ้านเมืองห้มู่ว่าโอ้ยสิได้คนสิได้ให้แล้วลูกเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได
โอ เนาะ
จะได้นะ
สมมันกับคำเพิ่นบ่เป็นก็ได้ลูกได้เมียได้เด้นี่
ได้ให้
โอ้ย
เออ
แล้ว
ได้แล้ว
กลายมาแล้วสาวปลาย
เออ
ผู้สาวก็บ่เว้าแล้วเฮ็ด
ปีแล้ว
เออ
ได้ได
แล้วไม่ติด
ผู้สาวน่ะเฮ็ดได้ได
เอาเนี่ยตาไปเลย
อืมน้องน้องหล่าจักปีนะเมื่อกี้นี่ลืมนะ
ชิบชามลูกหล่ะ
สิบสามบ่นั้นสิบเจ็ด
สิบสามปี
ถ้าเจ็ด
มีสองคนนี่บ่ลูกเจ้า
ช่องเท่านี้ลูกอันเป็นน่ะ
เออ
อ่า มีช่องอันนี้แหละลูกกกซ้ำ
พากันอยู่ในนี่บ่
อยู่นี่ลูกเอ้ยนอนนี่
อยู่นี่แหละนอนนี่
กินนี่นอนนี่ว่าอะไร
กินนี่
เพื่อนอยู่นี่เลย
อยู่นี่เลยตอนนั้นน่ะเพื่อนร้านหลังไปลิ่นน้ำลาน
โอ้เดี๋ยวพี่พาพี่พาน้องเบิ่งก่อน
น้ำก็อยู่นี่แล้วลูกเอ้ยน้ำก็ได้ ตักมานี่อาบนี่แล้วขี่เป็ดพร้อมมาลิ่น
อันนี้หาน้ำน้ำใช้นะอยู่นี่บ่อยู่ในหนองนี่
น้ำใช่ล้างถ้วย
ล่างถ้วยล่างชาม
ป้า
เออล้างถ้วยล้างชามลูกหล่ะ
พี่น้องเอ้ย น้ำล้างถ้วยล้างบวงเพิ่นอยู่ในนี่ ล้างถ้วยล้างชามก็อยู่ในนี่นะน้ำอาบก็อยู่ในนี่บ่
น้ำอาบก็อยู่นี่ลูกเอ้ยไปตักเพื่อนร้านนั่นแหละพอได้มากิน
ในอาบก็อยู่นี่โอ้ คักนี่ดีพี่น้องเอ้ย เนาะให้ได้เฮือนเพิ่นอยู่กันจักคนในนี่ฮะ
อ้าว
หกคน
ปาติโท
หกทะเลลูก
นะ
นอนไปน้ำเปน้ำฟ้า
ลูกก็จนไปนอนน้ำเฮือนหมู่นะว่าวร่วมเดือนละหายน้ำเจ้าน้ำนายนี่แหละเฮ็ดอะไรพ่อแม่เขา บุญหาเลี้ยงเขาก็พอแห้งแหละ
โอ
เบิ่งแล้วเลี้ยง้แต่อายุชาเจ็ดปีแต่แต่ชาปีฮอดชาเจ็ดเบิ่งนั่น
เนาะ
จนว่าใหญ่มาโอ้ยแล้วแหละคอยนี่กินแห้งเฒ่าเท่าตายแล้วอ่ะ
โดย กินแห้งเท่าลูกเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า
เรื่องลูกใหญ่มาบัดบ่ได้กินแห้ง
เดี๋ยวพี่น้องเฮือนเพิ่น
นะหาเลี้ยงเขา
โอ้
ยังหาเลี้ยง เท่าก็มาบ่ทันกินแล้วก็ดาวแล้วลูกเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได
โอ้
ดาวดาวกินแล้วลังเถื่อก็เป็นปีอย่างใช่
ดาว
เอาไปดาววานนี่ก็สิ่งขึ้น
มาดาวลูกเอ
แสนหนึ่งก่อน
หม้ดเดือนสิบสอง
ย
อื
ฮอดเดือนสิบสองพู้นแห
ม
จังใจ
ล้วลูกล่ะ
เข้ากระสอบเท่าไรอยู่ในบ้าน
สามแสนสิบ
ชามแสนชิบลูกหล่ะแม่
อื ม
สามแสนสิบ
เจ้าเจ้าเจ้า มี
สิตายแล้วแม่นี่เป็นโลกาลูกหล่ะหมัดละพันหมัดห้าร้อย
มี อืมมีลูกจักคนนะทั้งหมดลูกเจ้า
สี่คน
ที่บ่เฮยห้า
สี่คน
ห้าเนาะ
อืม
ห้าแม่แล้วห้า
ห้าคน
อืมผู้น้อยอัน
ห้า
ใช้ใช้ไปใช้ไป
พูนออกไปลิ้น
ไปลิ้น
โอ้น้อยออกไปเล่น
มีน้อยกว่านี้อีกบ่
น้อยก็มี
น้อย นี่
โอ
น้อยมีคนหนึ่งไปเล่นเลย
้
น้องผู้นี้แหละนี่
ไปเล่นแล้ว
โอ้
อันนี้อันนี้ผู้ที่เท่าไหร่
ผู้อันนั้นผู้ที่ทิศผู้ลาเอาว่าแมนเลย
ที่ผู้ละ
แม่ละ
เลย
อันนี้ผู้กกบ่นี่
ผู้กกลูกล่ะ
ผู้กุ๊กคนนี้
เออผู้นี้ผู้กก
เออ
เลย
แล้วบัดบัดน้องเพิ่นอีกได้ใช่อยู่ใช่
น้อง
น้องตัวนี้คะแน่อยู่เฮือนอยู่อยู่เฮือนน้องหู
อันนี้ย่างย่างกินนี่หันอืม
ผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
ผู้หญิงหันอยู่ในบ้านพุ่นผู้หญิงหัน
ผู้ชายลูกล่ะ
อื
อยู่ในบ้านผู้หญิงตรงนั้น
ม เป็นไปทุกทีคนเฮาก็เนาะ
ยิงสองชายสาม
บ่จักนะลูกบ่จักหลายแม่ก็ได้
เออ
หลังเถื่อปะหาหน่อไม้หน่อตอกก็แม่ก็เครียดหลายก็ให้
อ๋อ
แม่นี่ละให้อันเครียดลูกหั่นนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
พันลูกหมู่หันได้หน่อไม้เต็มกระบุงกระตา เครียดแล้วเนาะบัดไปหาเห็ดหาหอนผัดจะไปไวบ่ทันหมู่ผัดท่าลูกซะ
อันหมอไปปลูกนะเจ็ดแปดคนนั้น เอาไปปลูกอยู่อันนั้นสามพุ่น
ตายกับชามผู้ลูก
อ๋อ
ลูก
ลูกมันร้ายลูกเอ้ย
หลายอะไร
แต่ข้าวตะกี้คือเว้าแล้วเนาะบ่มี
ไหลตัวจะยั่งซื้อดอกอันหา
เออ
โครงการลูกห่างลูกเอ้ยเว้าความเป็นเด็กอายต่อลูกต่อเต้า
เออ แม่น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 
ท้ายปีหัวปีจะเฮ็ดได้ถูกยาก
เออ
ฮอดยามดำนาแล้วก็หน้าไผก็ไปแล้วแม่นี่บ่ได้อยู่ต่อเว้นจำดินมาเฮือน ผัวทางนี้ก็ย่ำเข่าใช้แพร่มุ้งแล้วก็เอาป้อนใส่ปากลูกให้มันดูดในอู่
เจ้า
เฮ็ดที่ได้สะลูกเอ้ย
อันนี้นี่คือแม่บ่มีมาตั้งแต่เกิดเลยบ่
เนาะ
แต่ตั้งแต่แบบเริ่มต้นมาก็บ่ได้มีเลยบ่ แต่ว่าบ่มีอยู่บ่มีกินจังซี่นะขาดเขินจังซี่นะ
บ่มีแลลูกเอ้ย
เออตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้น
แต่ลูกยังน้อยแต่เอากระทบนี่มันเช่าปีแล้วบอกกับเรา
โอ้ยจะเข้าสามสิบแล้ว
โอ
จักสิเว้าไปพี่สังบ่รู้
้ โดยโดยโดย
แม่หันทุกข์อลี
พอก็อยู่บ้านอื่นพุ่นมาเอาเพิ่นน่ะมูลเว้าง่ายๆว่ามูลมั่งของผู้เฒ่าก็มันน้อยแล้วบ่ยอมกินน้ำเพิ่นแล้วไปพากันไปสร้างครอบครัวอยู่บนอื่นว่าซั่นซะ
ไป ลูกเอ้ยไปสร้างบนอื่นหาเอา
หาเอาแบบนี้แหละ
งัวควายก็บ่มีลูก บ่มีงัวจักโต ค่ำมาตื่นมาไล่แต่ของหมู่และอู้พุ่นอู้พี่
ของหมู่ก็บ่บ่ได้ไล่นะว่าซั่นซะยาม
อืม
เฮ็ดได้สัญญาม
เฒ่ายามน้ำเนี่ยเขาก็ปลูกกันมา
สัญญามอันนี้ก็บ่มีและงัวก็บ่มีจักโต
เจ้าเจ้าเจ้า อันนี้มันนอนนี่เนาะพี่น้องเพิ่นนอนกันหกคน
โดยนอนนี่แหละลูกหล่ะ
โอ้หกคนผู้นอนด้วย
หกคน นอนไปน้ำเปนะ
แม่แม่อายุจักปีนะ
อ้าวมันแบบสี่สิบปลายแล้วบ่สี่สิบ
สี่สิบปลาย
สี่สิบห้าสี่สิบหกนี่แหละ
โอ้ ฝนตกมันบ่เปียกเบิดบ่เนาะ
พระ แล้วเปียกแล้วลูกเอายางอันนี้ละขัก
มันอยากว่าอะไรว่าซั่นซะ
เบิดแล้วเปียก
อืมอืม
ป่า
นี่
อืมอืม
ทั่วแล้ว
ตากนี่ก็ถึกแล้วบัดบัดวายก็ได้
บ่ล้มบ่หยังมันก็บ่พะปานใดแหละ
อ่า
คันว่ามันล้มแล้วก็โยก
มันมีมันอยู่นะ
ต้องลุกซะก่อนแล้วจึงได้นอนว่าซั่นซะ
อืม
จุ่มกันอยู่นะ
เออยากแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ชีวิตเนาะ
โอ้ยจากมา
โอ้แต่ก็ถือว่าเนาะกำลังสิ สร้างครอบสร้างครัว
จากลายลูกเอ้ยแม่
อยู่ที่ป่าได้พี่น้องอยู่กลางป่าพุ่นน่ะนั่นก็ป่าเนาะ
ป่า
มีแต่
โอ้
อยู่โคก
ปลาลูกเอ้ย
โอ้
อยู่โคก
โอ้พี่น้องอยู่ในโค้กในป่าไปได้
โอ
อยู่โคก
เพื่อนเพิ่นหั่นเนาะเพื่อนพี่น้อง โอ้ โหนั่นก็ป่า
แต่ปลา
อืม
พุ่นพุ่นก็ป่าพี่น้องเอ้ย เนาะ
โคก
โอ้ผู้
อ่ะน้องอันนี้แล้วน้องใส่น้ำนี่
โอ
น้องมั้นใช่น้ำมันนี่นะ
ใช่อยู่นี่แล้วลูกเอ้ยเจ้าน่ะก็เป็ดอาบแล้วน้ำมาเลย
อืม เจ้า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 โอ้เอาโอเคได้ซะอันเดี๋ยวเฮาสิ
โดยลูกหลานโดย
มื้อนี้เฮาสิช่วยช่วยเบื้องต้นก่อนเด้อสักสองแสนเด้อ
สาธุลูกเอ้ย
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละ
โดย
เจ้าอ่าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในถ้ามีผู้ใหญ่
ธุ ลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดยเงินผู้ใหญ่ทั้งต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นฝากมาให้ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่
ว่า โดยลูกหลานสาธุ สาธุให้ห่างให้มีให้กว้างให้ขวางเด้ออ้าวบุญคำน้ำชูและให้โชคให้มานนะลูกเด้ออืม
เจ้า โดย สาธุเนาะเพิ่นก็เก็บไว้ซื้อข้าวกินเด้อ
สาธุลูกหลาน สาธุโดยลูกให้ให้ชื่อเขาลูกละ
ช่วยกันเบื้องต้นก่อนเนาะโอ้ยจักสิว่าจั่งใดเอาโอเคเดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนเด้อถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อเข้ามาเพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยแล้วก็เราสิเข้า
โดยโดยลูกหละโดย
อ่าอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ย
มาใหม่
อยู่ดีมี
โดย
เอา
แห้งค้ำคูณ
สาธุ
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อ้ย่ามีส
ลูกหละเอ ย
โดย
ดี
าธุ
โดย
มีแห้งเมื่อถึงบ่อนอยู่บ่อนเช่าเด้อลูกเด้
ลูกเต้ามาช่วย
เจ้าเจ้าสาธุ
อ สาธุ
เอา
ไปตลอด
โดย
พักผ่อน
ปลอดภัย
อืม
<laughs> โดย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 
โดยลูกเอ้ยเบิ่งสิและลูกเอ้ยแห้ง
โดยถ้ามื้อหน้าเราสิมาแวะหาใหม่ดอก
โดยโดย
โดยโดยสาธุ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะเด้อ
สาธุลูกหล่ะ
เจ้าโอเคเนาะพี่น้องเราก็ได้มอบเงินให้เพิ่นสองแสนพี่น้องเอ้ยพอได้เพิ่นบรรเทาก่อนเนาะถ้ามีผู้ใดอยากสิช่วยเพิ่นก็โอ้ติดต่อหาบ่เตียงคือเก่าเพราะว่าเพิ่นก็เป็นตาสงสารอยู่ลูกตาบอดแบบบ่เห็นหยังเลยนะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่เห็นหยังเลยเนาะเห็นใกล้ๆระยะใกล้ๆเห็นแต่ว่าไกลๆหั้นบ่เห็นพี่น้องมันก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้ประกอบอาชีพหยังบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้อะเนาะก็คืออยู่นำพ่อนำแม่จั่งซี้ก็เราก็ทุกข์ยากแล้วก็เรือนชานก็อยู่พู้นเลยอยู่กลางป่าพี่พี่น้องเอ้ยอยู่กลางทุ่งพี่เนาะบ่เตียงมาแต่พุ่นก็ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้พอสมควรอยู่เอ้าฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับเคสนี้ก็หนักอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ยให้พี่ให้น้องพิจารณาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องถ้าใครสนใจอยากช่วยเพิ่นก็บ่เตียงจะขึ้นเลขบัญชีและทั้งเฟซทั้งไลน์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อตามใต้คลิปนี่แหละพี่น้องโอเคบ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี